ผัวจมว่าจะกินพันปลานิลแบบลาวๆอ่ะ เดี๋ยวสิมาจัดให้เต็มๆเลยมื้อนี้ ตัวใหญ่ๆเลย กินสองคนกินจุบ
ดังไฟเป็นอยู่ไหม ใครอยู่หรอ
ๆโอ้ย เป่าไฟเนี่ย <laughs> สิได้กินบ่มื้อนี้ไฟหินๆ
โอ้ย
<laughs> สวัสดี สวัสดีค่ะ ทุกคน หากะเข้าบ้านเนาะ หากะขายกับข้าวแล้วกะเข้าบ้าน ผัวจมว่าจะกินพันปลานิลแบบลาวๆอ่ะ เดี๋ยวสิมาจัดให้เต็มๆเลยมื้อนี้ ตัวใหญ่ๆเลย กินสองคนกินจุบๆไปเลย
ตัวนี้ซื้อซื้อเท่าไหร่เนี่ย
หกหกสิบห้าบาท
ตัวนี้ขายอยู่ในรถเนาะรถกับเขาว
แม่น <coughs> ขายอยู่ในรถกับข้าวราคาหกสิบห้าบาท
ซื้อ ซื้อมาเผื่อว่าสิกินแต่ว่านพุ่นมันเบิดก่อน
เมื่อวานปลานิลเบิร์ด
เออเมื่อวานเนี่ยคนอยากอยากปลานิล ซื้อมาสองโตสามโตบ่พอกันมื้อนี้ซื้อมาสี่โตบ่มีคนถามซ้ำ
ปลานิลตัวใหญ่ๆเลย <laughs> มิดจิลี่อยู่ว่าเมื่อใดน้อยพะถามนะบัดเมื่อใดเอามาหลายครับบ่ถาม ไปไปดังไฟก่อนไฟยังไม่ได้ดังเลย
อืม
ดังไฟก่อนเนาะดังไฟปิ้งป่าแม่ อยู่อยู่บ้าน ปิ้งป่า สิเอาตองกล้วยไหมตองกล้วยมาห่อ อันนี้จะคือว่าซื้อมา
ลืม
<laughs> เอาตองกล้วยมาห่อ
โอ้ยมันบ่ติดหรอ
อืมเอากาไฟมากาไฟมา
อืม
มาห่อปิ้งป่าให้มันหอม แล้วก็ป่ามันกับโบไหม้พร้อม เอา
บ่เคยเห็นดอกไม้คือเก่าเลยมึงสูตรว่าสิไหม้บ่
อหลี
พันปลานี่ แซ่บบ่แซ่บมันอยู่ที่ปลาเด้ถ้าปิ้งได้แซ่บมันก็แซ่บเด้
อืมถ้าปิ้งใหม่มันก็ขิวไหม
น้ำจิ้มก็ น้ำจิ้มมันก็อีกส่วนหนึ่ง สิพาไปเมือง เมื่อวานสงกรานต์พาไปเมืองอั่นขี้ไฟเพิ่น เรือนครัวเพิ่น
น้ำครัว
<laughs> มันจั่งได้บรรยากาศ
อาหารไทย
นี่หยังบาดนี้เฮ็ดหยังบาดนี้
ล้างปลากับอัน เอาเอาอันนั้นแม่เอาตะไคร้ใส่ปากปลาเพื่อบ่ให้มันข้าวดับกลิ่นข้าว
อืม
แล้วก็โอบเกลือ ใส่
โอ้จั่งใดให้มันเกลือมันขาวๆคือจั่งเขาย่างขาย
เราก็ใส่เกลือหลายๆ
อืมบ่แม่นดอกไปเปิดเบิ่งใน YouTube อีกไป
<laughs>
<laughs> มันต้องมีสูตรแหล้วทุกอย่างต้องมีสูตรแหล้วเขาว่าเอาหยังใส่
เอาหยังก็เอา
เอาแป้งโกกิใส่
บ่
จากเปิดเบิ่งใน YouTube
อืมบ่ใส่แป้งก็ได้ก็ใส่เกลือธรรมดานี่แหละ อ้าปาก มันบ่อ้าแต่ว่ามันตายแล้ว
มื้อเช้ามันมาสดอยู่ คือว่าล่ะเราบ่ได้ใส่ออกซิให้มัน เดี๋ยวสิมีวิธีการเอาออกซิขึ้นใส่ใส่ปลาใส่รถใส่ปลาให้มันปอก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 
ใส่รถ โอ้ยมันบ่แม่นหานเนาะมันรถเคลื่อนที่
อืมรถเคลื่อนที่มันก็ใส่บ่ได้หลาย มันแม่นบ่
ใส่ ใส่ใส่แต่เกลือบ่
บ่รู้คือกัน อันนี้อิหยังเนี่ยเอามาเฮ็ดหยังนี่ตัวนี้
มักถั่วดินเด้สะเอามาเฮ็ดน้ำจิ้ม
เอามาเฮ็ดหยัง ฮะ
เอามาเฮ็ดน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมันต้องใส่ถั่วดินพร้อมบ่
แม่นใส่ถั่วตัดก็ได้แต่ว่าข้อยเลือกที่จะใส่ถั่วดิน
อืม
ก็บ่ใส่ถั่วตัด
เขาเอิ้นอิหยังก่อนเที่ยนี่
อันใด
เขาเอิ้นสูตรเมนูมันนี่
พันข้าวปุ้น
พันปลา
พันข้าวปุ้น อยู่บ้านเฮ็ดกินดูดูเฮ็ดให้แม่กินแล้วแม่เฒ่าแม่ แม่ของแม่เรามากิน แล้วมาแล้วก็บอกเฮ็ดพันข้าวปุ้นให้เรากินก็ซื้อปลามาตัวหนึ่ง
อืม
แล้วก็ซื้อข้าวปุ้นซื้อผักสลัดแล้วก็กินแต่ข้าวปุ้นกับปลาแล้วผักแล้วก็บ่กิน
อืม
<laughs> ถ้าบ่มีแข้วเด้ถ้าบ่มีแข้วยำในขณะที่รอไฟติดเนาะเราก็สิเพื่อมันบ่เป็นการเสียเวลาเด้ก็มาล้างผักท่า
ไป ไป ต่อไป ผักมันมีหยังนะ
ผักบ่มีต้นหอม มีผักบั่ว ผักหอมป้อม ผักสลัด แต่ถ้าสิแบบกินแบบบ้านข้อยแท้ๆก็สิมีอันมักแตง มักถั่ว
อืม
มักเล่นแหม
มีบักเขือเทศอีก
แม่นพันเด้
อืมกินให้ครบสูตรเลย
กินแบบครบสูตรกินแบบลาวๆเลย นี่มักเล่นปาดนะ ปาดเป็นตอนน้อยๆน้อยๆพันข้าวปุ้นลงทุน
จะได้กินพันปลานี่
ประมาณร้อย
ร้อยหนึ่ง
แม่น
เอาร้อยหนึ่งถ้าสมมุติว่าไปซื้อในสูตรอยู่ร้านนี่
อยู่ร้านก็ร้อยนี่มั้ง
ประมาณร้อยร้อยห้าสิบ
แม่น
ประมาณร้อยห้าสิบแต่ว่าเราเฮ็ดเฮ็ดกินเองเนี่ยร้อยหนึ่งนี่ได้กินแม่นบ่
แม่นร้อยหนึ่งได้กิน
อืมเฮ็ดกินเองเนี่ยซะปลาหกสิบห้า
ปลาหกสิบห้าผัก
ผัก สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบร้อยหนึ่งแล้วข้าวปุ้นอีกสิบห้าบาท
แม่น
ได้กินเลยบักถั่วดินอีกอุ้ย
ก็หลายอยู่ได้
ผงเขา
<laughs> ซื้อคุ้มกว่า
<laughs> พี่เขาควายอีกโอ้ยซื้อกินดีกว่า
ซื้อคุ้มกว่าเนาะทุกคน
<laughs> ก็คือว่าล่ะว่าเพิ่นก็คือจั่งตำบักหุ่งนี่แม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าด้วยความว่า อืม
เออก็ผงชูรสห่อหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้ใส่ครกเดียวแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออถ้าสมมุติว่าเราสิเริ่มต้นที่ว่าเฮ็ดเลยเอาผงชูรสห่อจักบาท
สิบบาท
เออห่อสิบบาทบักนาวอีกบักนาวอีกสิบบาทเออแต่สิไปคิดแบบนั้นก็คือว่าล่ะมันก็
สิบเขือเทศสิบ กระทงกระเทียมอีก
เออกระทงกระเทียมอีกแต่ว่าถ้าเพิ่นอยู่ในร้านค้าเพิ่นก็เพิ่นก็ได้ใช้หลายหลายครกแม่นบ่ล่ะมันก็คุ้มกว่ากันนะเออบางอย่างก็คือว่าล่ะบ่แม่นขี้คร้านดอกซื้อกินคือว่ามันมันก็ประหยัดกว่ากันเนาะ
แม่น ล้าง ไปปิ้งปลา
ครกซาวบาทก็ได้กินแล้วนี่ล่ะแซ่บบ่แซ่บมันสิอยู่นี่ล่ะ
ไปเลย
มันอยู่ที่ไฟนี่ล่ะ ไฟบ่เป็นไฟเจ้าบ่เป็นมันก็อันนั้น
ไฟ ไฟดับไปเลย
อืม แต่ว่าบ้านเรานี่หากินยากเนาะสูตรนี้เนาะ
แม่
มันก็สิคนละสูตร แต่มันคืออยู่เมืองลาวเพิ่นสร้างสูตรมีบ่
มีมีเพิ่นเฮ็ดขายอะปิงร้านร้านพันปลานิลแหมร้านฮ้านพันข้าวปุ้น
อืม
เฮ็ดขายเลยสุดตอนค่อยซื้อตอนนั้นสุดห้าสิบห้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เจ็ดแปดสิบแล้วเพราะว่ามันแพง
แปดสิบจกจกจักบาทเงินไทย
ร้อยร้อยสี่สิบห้าสิบนี่แหละ
โอ้ก็พอดีพอดี
แม่น
เออแม่นอยู่ดอกคุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ได้กินเลย
เป่าไฟแหน่
โอ้ย
จะไม่เฮ็ดน้ำพันข้าวปุ้นแม่น้ำน้ำจิ้ม
แซ่บบ่แซ่บอยู่หม้องนี้
สูตร สูตรนี้คอยเฮ็ดกินอยู่บ้านเด้อ
แซ่บบ่แซ่บอยู่นี่
แม่แซ่บว่าใช้วิธีน้ำจิ้ม <coughs> ค่อยเฮ็ดให้
เฮ็ดจั่งใดนี่เฮ็ดจั่งใดนี่
ค่อยเกี่ยวน้ำตาลก่อนหน่อยหนึ่ง
ใช้ไฟแรงบ่
บ่ใส่ไฟอ่อนๆตามใจ
ตามใจ
<laughs> ใหม่แล้วก็ใหม่แล้วก็เอาน้ำใส่ <laughs> สูตรนี้เฮ็ดกินอยู่บ้าน น้ำตาลสามบ่วงพอ ว่าเฮ็ดบ่ได้หลายเนาะเฮ็ดน้อยๆอยู่บ้านกินหลายคนก็เฮ็ดหลายแล้วน้ำตาลเป็นถุงหมดแล้วปลานิลในระดับห้าโต <laughs> แต่อยู่นี่เฮ็ดกินสองคนแม้เฮ็ดหลายมันก็สิกินบ่หมดแต่เอาเอาอันนั้นแม่เอาเอาบ่วงมาให้แน่ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วก็เอาน้ำใส่เลยบ่ได้ปะไว้โดนเด้อทุกคน เพราะว่ายาน้ำตาลมันสิไหม้แม่ ให้มันแดงให้มันแดงซื่อๆอันนี้ก็น้ำปลาเซใส่หน่อยนึง
อืม คั่วก่อนบ่ถั่วดิน
แม่นถั่วดินเอามาคั่วก่อนเด้อ
คือ คั่วก่อนจั่งตำ
ค่อย แม่นคั่วแล้วก็ปะมันเย็นเอาอันนั้นมันออกแม่
คือบ่ตำก่อนจั่งคั่ว
อืมไผ่กับใหม่แล้วเนาะ <laughs>
<laughs> สูตรนี้ครับจำสูตรไปเฮ็ดครับ
อันนั้นแม่
เฮ็ดกินก็แซ่บเฮ็ดขายก็
<laughs> ขายกระแส
<laughs> เฮ็ดขายก็บ่ได้ขาย
ตำทั่วดินก่อนแล้วจึงตำมักพริกเนาะเพราะว่าถ้าเราสิตำมักพริกก่อนคลุกมันสิเปียกแม่
อืม
คลุกเปียกก็สิตำทั่วดินบ่ได้
มันมีสูตร
บ่ค่อยคิดเอา <laughs>
<laughs> ให้เรียกว่าถั่วดินน่ะ
ตามใจมักคันผู้มักแลกก็ตามแรกคันผู้แบบบ่มักแลกอะก็บ่แลก
อืม
ก็สิตำมักพริกเนาะมักเผ็ดกับกระเทียมมักเผ็ดนี่แล้วแต่ความมักของคนเลยคันว่าผู้ใดมักเผ็ดเนาะ ไผมักเผ็ดก็ใส่หลาย แต่ไผบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยใส่สมมาพาควรเนาะซ้ำเฮากินได้แหมกับซ้ำน้ำจิ้มที่เฮาไปต้มเมื่อกี้นี่เฮาเฮ็ดน้ำจิ้มบ่หลายเฮาก็ใส่มักพริกบ่หลาย ถ้าเฮาเฮ็ดน้ำจิ้มหลายกินหลายคนก็ใส่หลายเนาะให้มันแบบสมสมมาพาควรหั้นนะเข้าเนื้อเข้าหนังกัน ใส่เกลือหน่อยนึงเพื่อบ่ให้มัน มันเด่นเพื่อบ่ให้มันมันตีมันเด่น เพื่อบ่ให้มันกระโดดโคก น้ำตาลที่ที่อันเกี่ยวเมื่อกี้นี่แม่ที่ตรงเมื่อกี้นี่บ่ต้องเล้งไผ่แห้งเด้อทุกคนถ้าว่าไผ่อยากเอาสูตรค่อยไปเฮ็ดเนาะถ้าเล้งไผ่แห้งแล้วมันสีไหม้แล้วมันเฮ็ดให้ขิวแล้วก็เฮ็ดให้น้ำตาลมันดำเฮ็ดให้น้ำมันบ่แซ่บมีกลิ่นมีกลิ่นขิวนะกลิ่นไหม้
อืม อืม
เฮ็ดไผ่อ่อนๆน้ำตาลมันก็สิเป็นแบบสีเหลืองแม่สีเหลืองทองๆหอมหอม ถ้าไผ่มักหวานก็ใส่น้ำตาลหลายเด้อ ถ้าไผ่แบบบ่มักหวานก็ใส่แบบเออซ้ำเฮากินได้นะ ก็ใส่อัน
แล้วอันสีเกี้ยวว่างั้นนะ
แม่น
บางพี่ว่างั้นนะลงใส่
แม่นแล้วก็เอาอันมะนาวบีบใส่ใส่เกลือแป้งนัวน้ำปลาแล้วก็ใส่อันนี่แม่
อืม
ถั่วป่นแล้วก็แล้วเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ใส่ผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เอาชูรสใส่อีก
ใส่หน่อยหนึ่ง
บ่แซ่บดอกใส่หน่อย แล้วก็อันนี้ใส่
แล้วก็น้ำปลาใส่หน่อยหนึ่งมะนาวเมีย ใส่มะนาวด้วย มะนาวก็แข็งเลยเนาะ
อืม สามลูกสิบบาทครับตอนนี้ ฤดูแล้ง มะนาวแพงช่วงนี้
อืม
คิดไปใดก็จะเพิ่มกินบักนาวกินบักขามก่อน <laughs> เอาเขาใส่บักขามเปียกสิบ่แซ่บบ่ติ
อันนี้บ่
อืมบ่แซ่บ
บ่ฮู้แล้วบ่บ่เคยเฮ็ดแหมเคยเฮ็ดแต่สูตรแบบนี้เจ้าเจ้าลองเฮ็ดเบิ่งติล่ะ
บ่
เอา
ใส่อีก
ใส่สิมันสิส้มเด้
เออซิมมึงเอา
อืมพอดีแล้ว
พอดีครับ
ใส่หลายแล้วมันส้ม เมื่อกี้ไฟบ่ติดพี่น้อง อันนั้นแม่เอาพัดลมมาเป่า มาเป่าแล้วติดแห้งบัดนี้เอาขี้เถ้าใส่ <laughs> บ่ได้กินดอกมื้อนี้
มันสิไหม้ก่อนสุกนะ
โอ้ยมาให้แล้ว พอเนาะ
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ยังบ่แล้ว
<laughs> ไปซื้อกินง่ายกว่ามั้ง <laughs> เรียบร้อยบัดนี้
เรียบร้อยมาเด้อทุกคนมากินพันข้าวปุ้นปลานิลตัวใหญ่ๆเลยแจ่วมีสองสูตรเด้อแจ่ว อันนี้จะเป็นแจ่วส้มเนาะแจ่วส้มนี่เป็นแจ่วหวาน แจ่วหวานนี่คันว่าอยากเฮ็ดตามสูตรไฟก็เฮ็ดได้เลยเด้อแต่ว่ารสชาตินี่แล้วแต่คนมักเด้อแบบเฮาก็ปรุงเองเนาะเฮามักรสชาติแบบใดมันหวานส้มๆหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
ปลานิดคิดว่าสุกบ่เนี่ย
สุกสุก แต่ว่าสีมันก็เหลวเท่าล่ะ
มันคือบ่ขาวคือเขาเฮ็ด เขาลอกหนังออก
เอา เขาลอกหนังออก เขาก็ลอกออกได้ โอ้ยฮ้อนฮ้อน ลอกหนังออกคือเขาเบิ่งดู
กินคำใหญ่ๆลองดู เออ เออ
อ๋อ
อุ้ย สุดยอดเลย
อันนั้นเนาะไฟไหม้เนาะหนังมันเนาะ
อืม
ไฟแห้งค่ะนะ มามามา กินเขากินเขา <coughs> ชิบุนุ
พันข้าวปุ้น
เราเขาตุ๋น อืม น้ำจิ้มแซ่บฮะ
กินแล้วบ่นี่
กินแล้ว <laughs> หิวเขาแล้ว
เอา ใส่เบิ่งดูคำใหญ่ๆเบิ่งดู
ทำไงบ่ได้เจ็บปาก
โอ้นี่เดี๋ยวหม้องมันกินยากหม้องนี้นะมันหลายสูตรนี่
นะ
หลายอย่างไง
อืมอันนี้อันนี้ยังว่าบ่ได้มีหมักถั่วหมักแตงเลยล่ะ
อืม
หมักถั่วหมักแตงมีมีตะไคร้นะตะไคร้ซอยหั่นแม่
อืม
แซ่บ
สมมุติว่าเราสิดัดแปลงเป็นปลาข่อได้บ่
มา ลอง ได้ได้ปลาโคก็ได้
แต่ว่าปลาข่อมันสิคาวกว่าปลานิลเนาะ
แม่น คำใหญ่แล้วเข้าปากบ่ได้
คำตาเหลือกดูคำตาเหลือกดู
<laughs>
<laughs> กินคำตาเหลือกดู
คำใหญ่แล้วเข้าบ่ได้
ตาเหลือกนี่ยัง <laughs> ตาเหลือกว่ามันยังเขียน <laughs>
อืม แล้ว
แซ่บ คิดว่าแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เออ
เพราะว่ามันสวยแล้วแม่
หิวข้าว
แม่
แนะนำเลยเด้อ
มา
ผู้ใด ผู้ใดไปจีบกันใหม่ๆจะสิเฮ็ดเมนูนี้
<laughs>
<laughs>
กินบ่ได้แล้วอาย
มันบ่กล้ากินอาย
อายนะคำใหญ่เนาะตาเสียกออกมา
อืม ไปเล่น ไปเล่นนำพี่นำน้อง
อืม
แบบบ่คุ้นเคยนี่ก็
แม่นบ่กล้ากินอาย
บ่กล้ากิน
มันคำใหญ่เนาะ
ถ้าเฮ็ดเมนูนี่เครียดเลยเดะนี่ เครียดเลย <laughs> เบิ่งดูล่ะแต่ละคำบาดนี้
ตาเสียกออกมา
จักว่าไม้จักว่ามือเปื้อนเบิดโอ้ย พู้นล่ะ ออกมาแก้มอีก <laughs> อืม ไปเลยครับ ไปหาพ่อเฒ่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้ยแล้วโลดบ่ได้กินดอก
อืม
กินแม่ทิศบ่บ่อยาก <laughs>
<laughs>
คือกันล่ะเป็นไผเป็นเฮ็ดแนวนี้สู่กินคือกันล่ะ
อืมอันนั้นเลยค่ะก็ชอบบอกให้ล้างมือมากินข้าว
อืม
ล้างมือแล้วเนาะ
เออ
ล้างมือแล้วมานั่งท่าไปเอาพันข้าวปุ้นมาช่วยกิน
โอ้ยแล้วโลดแล้ว
<laughs> อายแล้วคำมันใหญ่เดียว
แนว
บ่กล้ากิน
แต่แม่นเฮาก็แนวหมาบักแตงโมโลดแล้ว <laughs>
<laughs>
บ่ได้กินดอกบ่กล้ากิน
อืมทำของมาข้างกินกับอะไร
มาใส่กันอีก
แม่น
ทั้งน้ำทั้งบักฮวงทั้งข้าวปุ้น
ข้าวมาหุงข้าวข้าวปุ้นข้าวปลานิล
อืมทั้งน้ำจิ้มพร้อม
นี่
อืมโอ้พอซ้ำนี่ล่ะมันเปลือง <laughs> เอา
ขอบใจทุกคนที่ติดตามเด้อ อยากให้ติดตามต่อไปเนาะติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนนำเด้อคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายกับ เลิก เข้ามาเข้ามาจะขายของเนาะกลับมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ผัวกิน แต่ผัวบ่กินหรอกน้ำจิ้มข่อย
อืม
<laughs> ข่อยกินน้ำจิ้มเพิ่นนะเพิ่นก็ตามน้ำจิ้มของเพิ่น
อืม
เพิ่นบ่เคยกินเพิ่นว่า
คลิปนี้มันมันบ่ได้ไปรอไสเนาะช่วงนี้เนาะเก็บเงินก่อน
แม่นเก็บเงิน
เก็บเงินสิเข้าไปไปลาว
ไว้อัน
สงกรานต์ใกล้สิฮอดแล้วมื้อนี้ยี่สิบห้าแล้ว
แม่น
อีกสิบกว่ามื้อก็สิได้เข้าไป ไปหาลูกแล้วก็สิพาเลาะอยู่เมืองลาว
ไปเบิ่งอันบรรยากาศ
บอกเลยแน่นอนเลย
บนสงกรานต์อยู่ลาวแม่ไปเลาะสงพระ
อืมเผื่อมีบุญบั้งไฟก็สิไป
เลาะสงพระอยู่ลาว
เสิร์ชใส่บุญบั้งไฟพร้อมเผื่อมีบุญมีงานแถวๆใกล้ๆพอไปได้เนาะ
ไปบ่ อืม
สงกรานต์สิได้หยุดยาวอยู่ครับพอขายของมันก็ขายยากช่วงเทศกาล
อืม
เพิ่นก็
แม่น
สังสรรค์กับครอบครัวเพิ่นก็พาเอ่อไปซื้อของตลาด อืมเนาะรถกับข้าวเขาก็อยากแล่นยาก ก็เลยว่าสิได้หยุดแล้วก็แม่ค้ามันก็หยุดนำหลายแม่นบ่
อืม แม่ค้าเพิ่นก็หยุดเนาะ
อืมเพิ่นก็อยากหยุดคือกันพวกที่ว่าร้านประจำร้านร้านที่เพิ่นขายของยามกลางคืนจั่งซี้ <coughs> กับพวกกันร้านที่ว่าเพิ่นเปิดยามเว็นก็มีอยู่ดอก แต่ว่าพวกยามกลางคืนนี่เฮาเฮาเฮา เฮาของขึ้นรถเบิดแล้วเพิ่นก็กลับคือกันเดะน่ะ
อืม
มันตื่นดึกเนาะขนาดเฮาไปตีสามจั่งซี้เพิ่นต้องตื่นประมาณตีหนึ่งหกทุ่มก็มีผู้ลางคนเนาะ
แม่น
มันก็เมื่อยเพิ่นก็สิช่วงนี้อาศัยช่วงนี้ล่ะได้หยุด
ครับ
ช่วงเทศกาล เอาสำหรับคลิปนี้ครับ ลาไปก่อน
บ๊ายบาย